โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ ก็มาพูดถึงการอัดพลาสติกก่อนนะครับสังเกต ว่าจะ ลูกค้าให้อัดพลาสติกแบบโชว์ห่วงนะฮะก็จะยึกด้านบนนะครับโดยปกติก็จะปิดนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ ทำไมถึงโชว์ห่วงนะฮะ แต่อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของลูกค้าให้อัดแบบนี้นะฮะ ก็เรามาพูดถึงกรอบกันนะครับ กรอบก็หน้ายักษ์ประซุ้มยก ยกซุ้มหน้ายักษ์แล้วแต่คนเรียกนะครับ สังเกตว่าพอ พออัดพลาสติกแบบเปิดห่วงเนี่ยหน้ายักษ์จะเล็กลง แต่ก็ก็โอเคนะดูดู ก็แมทดีนะฮะแต่มันแค่รู้สึกแปลกๆถ้าซุ้มมันใหญ่กว่านี้นะ ส่วนด้านข้างก็เป็นแข้งสิงปกตินะครับแล้วก็พญานาคนะครับ สังเกตว่าเหรียญใหญ่ขอบข้างๆก็จะเยอะขึ้นนะฮะ การแกะตัวของพญานาคก็จะมากขึ้นนะฮะ จุนสายจะเห็นเป็นรายละเอียดชัดเจนกว่าองค์ที่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ข้างๆก็ลายมาเรื่อยๆจุนสาย ปกตินะครับแล้วก็ห่วงสามรอนติดไข่ปลาด้านหลังก็เป็น ลายกระหนกผสมจุนสายด้านบน นะครับโอเคเรามาพูดถึงตัวองค์เหรียญนะฮะ ตัวองค์เหรียญเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะฮะวัดห้วยด้วนนะฮะ ลงยาสีแดงนะฮะลงยาขอบสีแดงสังเกตขอบด้านในจะเป็นสีแดง แล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับแต่จีวรเป็นสีเหลือง อ่าฮะ อันนี้เป็นรุ่น เท่าที่ดูใน Google นะฮะนี่คือรุ่นชัยชนะนะครับ ชนะชัยชัยชนะใจชัยชนะโชค แล้วก็ชัยชนะภัยแล้วก็ชัยชนะหน้าที่การงานนะฮะแล้วก็ชัยชนะ ลาภยศบารมีนะครับ ชื่อรุ่นสุดยอดเลย ดูจากองค์รวมนะครับ เป็นพระ แกะด้วย ซี เอ็น ซี นะฮะ เดี๋ยวนี้พระที่แกะด้วย ซี เอ็น ซี งานจะดูแบบเนียน ไม่ดูกระด้างนะ ดู ดูเขาเรียกว่าไง มันดู สวยอะฮะ แล้วก็เนียนตาลงรายละเอียดได้หลายมุม จากการแกะด้านข้างเป็นรูปผสม สวยครับ ลงยาแล้วก็ผิวของตัวคลื่น มันดูมนกว่า สังเกตแค่พระแค่มุมมุมมองจีวรนะฮะ ด้านในที่เขา ลองพื้นก่อนที่เขาจะ ลงยาลงไปอ่ะ เขาจะแกะให้ดูเป็นมิติของตัวตัวขององค์ตัวของพระครับ หลวงพ่อครับ ได้ดูมิติไหปลาร้าเห็นนะครับ คลื่น โอ้โห สวยเลยครับ มิติของหน้าหน้าท่านก็ละเอียดผมยิ่งเป็นเส้นๆเลยครับ ยอมรับนะครับว่า ซี เอ็น ซี เดี๋ยวนี้เขาแกะละเอียดดูดีครับ ทำให้พระดูมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ส่วนการลง ส่วนรุ่นนี้เนี่ย ผมที่ผม ค้นหาข้อมูลครับ โอ้โห สีเพียบเลย สีธงชาติ สีนั่นสีนี่แล้วแต่เลยครับ มีให้เลือกตามความชอบนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ พิมพ์คำว่าหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนครับ มีหลายรุ่นมากครับ แล้วก็ลงยาในแต่ละอันสีดู แล้วแต่ความชอบเลย สีสีดีๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นหนุมานนะฮะ เห็นนะครับ รุ่นชัยชนะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจดูงานเพิ่มดูภาพงานเพิ่มเติมนะครับ งานงานจิวเวลรี่งานกรอบพระได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนติดต่อทาง ไลน์ แอดก็ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะฮะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยโทรโดยตรงก็ผมจะขึ้นไว้บนคลิปเลย แล้วก็ ภาพนิ่งของภาพของพระองค์นี้ก็อยู่หลังคลิปนี้นะครับ แต่รู้สึกอ่าแต่นี้ผมจะทำเพิ่มมาเป็นภาพนิ่ง เป็นภาพวิดีโอหมุนภาพรอบๆนะครับ เราจะเห็นมุมมองของกรอบแต่ละมุมมองต่างๆนะครับ ว่าหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็หลังคลิปนี้เช่นกันครับ มีอันเสริมมากขึ้น ผมทำเพิ่มมานะฮะเพื่อจะ ให้เห็นตัวองค์พระในมิติต่างๆ มากขึ้น เพราะว่าเวลาจับอย่างเงี้ย มันเห็นอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ แต่รับรองว่าไอ้ภาพหมุน ด้านหลังเนี่ยเห็นชัดแน่นอน โอเคครับ ลองดูนะครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ